ร้องเพลงอ๋อจะโดนเนเน่เฉือนจ้อน <laughs> Pico จะโดนเนเน่เฉือนจ้อนนะฮะโอ้โหดูดูดูเดือดดูเดือด เฮ้ยอย่างมัน เฮ้ยทำโคตรดี เอาละครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON กันอีกครั้งวันนี้เรามาอยู่กันในคลิปพิเศษของ Friday Night Funkin' ซึ่งไม่ใช่ mod นะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นเกม Friday Night Funkin' เกมหลักเลยนะครับไม่ใช่เป็น mod ที่เขาดัดแปลงมาเพื่อเล่นกับเกม FNF นี้นะฮะก็คือเขาได้ทำการอัปเดต Weekend เข้ามาปกติมันจะเป็นพวก Week 1 Week 2 Week 3 Week 4 Week 5 Week 6 Week 7แล้วสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็คือเอ้ยเมื่อไหร่เขาจะออก Week 8ปรากฏว่าเขาไม่ออก Week 8ออกมาแต่เขาออก Weekend 1 มานะฮะเพราะฉะนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยก็สำหรับตัวคลิปนี้ก็มีคนขอมากันเยอะมากๆเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเราลุยกันเลยถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กันด้วยแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พลAlmondBONอย่าลืมกดซับกดกระดิ่งคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สัปดาห์วันหยุดที่1 Weekend น่ะเอ้ยเอาว่ะตัวละครก็อย่างที่เรารู้กันก็จะมีเจ้าแดเนียลเจ้า Pico แล้วก็เจ้าสาวสวยตัวด้านขวานะฮะไม่ใช่ girlfriend แล้วนะแต่ว่าคราวนี้ทุกคนจำได้ใช่ไหมเจ้าน้องเนเน่ที่แสนโหดร้ายนะเห็นปะดูดิมีถือมีดแกว่งเท้าด้วยโอ้โหดุจะจัดแต่ละตัวนี่คือมันอารมณ์แบบพวกแก๊งเด็กเกเรทุกคนเห็นไหมรูปร่างหน้าตานี่แต่ละคนเกเรเกเรทั้งนั้นเลยนะเอาละฮะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู Weekend ที่1กันเลยในความยากระดับยากที่สุดก็คือ hard นั่นเองไป ชื่อด่าน Due Debts ถึงเวลาจ่าย หนี้ที่แกติดไว้แล้วนะ Pico เดินมาแล้วก็มีเด็กน้ำลายไหลเอ๋ออยู่ด้านหลัง <laughs> ดูดน้ำจุบจับจุบจับโอ้ยตกใจโอ้ยปลาใส่ด้วยเหรอ โอ้ยเนเน่ ชิปเป่งแล้ว อะไรคุณพ่อ daddy บอก boyfriend บวกหัวกะโหลกเท่ากับเงินโอเคทุกคนเป็นนักล่าฆ่าหัวจะต้องไปไล่ฆ่า boyfriend ว่างั้นแต่ว่าสุดท้ายโดนมันชวนแรปแล้วก็ไม่ได้ฆ่าทันทีแล้วก็แดเนียลกับเนเน่โกรธ boyfriend เจอ <laughs> Pico ฆ่าอยู่ดีโอเค แล้วทุกคนก็ไม่ได้เงินสักทีเพราะ Pico เอาแต่ร้องเพลงอ๋อจะโดนเนเน่เฉือนจ้อน <laughs> Pico จะโดนเนเน่เฉือนจ้อนนะฮะโอ้โหดูดูดูเดือดดูเดือด เฮ้ยอย่างมัน เฮ้ยทำโคตรดี เฮ้ยมาว่ะสุดยอดวิ่งจนหัวชนนะฮะโอ้ยพลาดจิ๊บเป่งละแย่ละ ระวังเจ้าสิ่งนี้เหรอโอเค ยิงแม่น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  แม่นแม่น โอ้โหอย่างแม่นโคตรเทพโอ้โหเทพเกิน แล้วก็โดน วิ่งชนบางสิ่งบางอย่างมีเจ้าแดเนียลกำลังพ่นกำแพงเด็กไม่ดี อันนี้คือกำแพงที่เขาให้พ่นใช่ไหมถ้าเป็นกำแพงที่เขาไม่ให้พ่นนี่เด็กไม่ดีเลยนะ แล้วก็มาสู้กันนะครับผม เฮ้ยเขาทำรายละเอียดเกมเจ๋งมากดูดิ ยังเจ๋ง ผมห้ามกดเล่นเลยเนี่ยมันห้ามกดเล่นอ่ะ <laughs> เอ้ยเอาว่ะ เอ้ยแต่ผมชอบอะตัวละครแต่ละตัวใส่รายละเอียดดีมากเลยนะ จัดไป เป็นตัวแบบคอยพ่นกำแพงนะฮะแล้วก็มีกระป๋องสีไงแล้วก็คอยจุดไฟโยนใส่มันจะเป็นเหมือนระเบิดนะ Pico ก็สามารถยิงสู้กับเขาได้ เนเน่ประมาณว่าถ้าใครแพ้โดนเฉือนในจอนแน่ๆ <laughs> Pico บอกสู้ตาย นี่ ด้านหลังมีแบบรถวิ่งด้วยนะ สวยงาม โอ้รัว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  โอ้เกือบไม่ทัน โอ้เผลอไปดูบางอย่างพลาดเลย รัวดีรัวดีเฮ้ยสนุกดีอะ จัดไป ได้อยู่ได้อยู่ อีอีอูอีอูอี สวยงาม นี่ โหรัวรัวรัว ทันอยู่ทันอยู่สมาธิดีๆ นี่ เฮ้ยท้าทายใช้ได้นะระดับ hard เขาเนี่ย ดูมันทำหน้า <laughs> โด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  เนเน่จะมาสู้กับเราด้วยไหมเนี่ย มัวแต่ <laughs> ดูเนเน่พลาดอีกแล้ว สวยงาม โอเคมา นี่ เริ่มปวดมือ ทันอยู่ทันอยู่ เฮ้ยทำไมกดไม่ติดวะ สวยผิดจังหวะไปนิดนึง มาจับจังหวะใหม่ นี่ จัดมาดีครับมาเจ้าแดเนียลแกโดนเฉือนไอ้จอนแน่ หน้าตาเนเน่โคตรน่ากลัว ดูดุเดือดจัด มาแล้ว อุ้ย จัดไปดีครับ ชอบมากเลย โอ้มา จังหวะอย่างมัน นี่ จัดไปดีครับ เขาน่าจะให้เรากด spacebar นะเวลามันต้องยิง มา วู้ โอ้รัวรัวรัว ยากนะเนี่ยตรงนี้ สมาธิดีๆ นี่ ทันอยู่ เอ้ยจัดไปดิครับ วู้ โอ้ปวดมือปวดมือ <laughs> โอ้โหยากยากยากตรงนี้ยากมาก โอ้มันสลับไปสลับมานะโอ้โหพลาดไปเลย แต่มันดีมันดี มาเฮ้ยมีฉากดูกัน เฮ้ยอะไรอ่ะถ้าไม่ตายเฮ้อแกเอ้ากระสุนหมดชิปเป่งแล้วไม่มีกระสุนไม่เป็นไรมีหมัดอยู่ นี่ไฟแช็กจุดเอ้าไม่ติด เฮ้ยทำไมมันไม่ติดวะไม่เป็นไรมาดวลหมัดกันเลย เอ้ยต่อย โอ้โห ซัดมา เอ้ยเข้าใจทำมาก ฉันไม่ยอมแกหรอก <laughs> Pico ตลกดีว่ะ เออ เอ้ยหมุน เอ้ยอย่างชอบ <laughs> ต่อสู้กันท่ามกลางสายฝนนะฮะฝนเมื่อกี้ตกเบาอยู่แล้วนี่ตกแรงขึ้นด้วย มารัวรัวรัว เริ่มต่อยกันแบบดุเดือดมากขึ้น โอ้โหรัวรัวไดเนี่ยมันรัวมา Pico บอกไม่ยอมแพ้ นี่ มีหัวเราะด้วย อัปเปอร์คัตใส่ ต่อยตัวหมุน ในเมื่อไม่สามารถใช้ปืนหรือระเบิดตัดสินได้ เราจะต้องใช้หมัดลูกผู้ชายในการตัดสิน เราจะพูดคุยกันด้วยภาษาหมัดนี่แหละ โอ้โหยากเมื่อกี้รัวมาก <laughs> มา นี่จบด้วยท่านี้ว่ะเฮ้ย เสื้อปิวด้วย <laughs> โอ้โหมีฉากแอนิเมชันต่อจับทุ่ม ถ้าไม่โอ้โหโดนสวนกลับเกือบเอาไปอีกหมัด จัดมา จัดกลับไม่โกง เอาเข้าไป โอเค ในเมื่อเราคุยกันด้วยภาษาหมัดกันพอสมควรแล้วแกใช้ได้เลยนะแดเนียลแกก็เหมือนกันนะ Pico จับมือกัน ใช้ได้เลยแม่ เข้าใจผิดกันเล็กน้อยโอ้ยล้มโอ้ยตาย <laughs> target เป้าหมายไม่ได้ไปฆ่ามันซะทีฆ่ากันเองอยู่ได้ Friends again เพื่อนกันอีกครั้ง ยังไงก็ความเป็นเพื่อนก็ไม่เคยจางหายไปนะฮะไม่ว่ามันจะเกิดเรื่องเลวร้ายหรือเรื่องความเข้าใจผิดอะไรก็ตามสกอร์ก็ประมาณนี้เล่นไป3เพลงกด bad ไป8ครั้งกด shit ไป3ครั้งพลาดไป4ตัวเป็นการเล่นครั้งแรกใครเล่นแล้วได้สกอร์เท่าไหร่มาพูดคุยมาพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะมีทั้งหมด4เพลงนะฮะสรุปสุดท้ายเหมือนตอนก่อนเล่นมันมี3เปล่าวะแต่พอเล่นจบปุ๊บมีเพลงที่4โผล่มาใช่ไหม เราไปดู free play กันนะครับว่ามีอะไรพิเศษเอ้ยแต่เขาทำรายละเอียด ใหม่ค่อนข้างเยอะนะฮะเนี่ย มีโหมด Night โหมด Erect โหมด Hard Easy Normal ปกติแต่มันมี2โหมดใหม่เข้ามานะฮะดู มีโหมด Night ด้วย โหมด Night อ่ะขอลองดูโหมด Night หน่อยโหมด Night มันเป็นยังไง ไหนๆก็เล่นแล้วเข้ามาดูกัน โอ้รีเมค เอ้ย เฮ้ยสนุก นี่ เอ้ยมันท้าทายมากขึ้นนะ จัดไป นี่ เอ้ยใช้ได้ว่ะ กดสนุกดีด้วยนะฮะ แล้วก็ได้ฟังเพลงแบบเวอร์ชั่นใหม่ๆ โอ้ยากนะเนี่ย สมาธิดีๆกันโอเคได้ละ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ปวดมือเลย ท้าทายดี นี่ เฮ้ยท้าทายใช้ได้นะเฮ้ยสนุกอ่ะ ก็จะเป็นการรีมิกใหม่ของครับที่ใส่เข้ามาในเพลงเก่าๆนะครับ สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นดูก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะซึ่งผมได้ใส่คลิปไว้ที่คำอธิบายแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเสียดายจังเลยอันนี้พลาดไปตัวเดียวนะฮะเกือบจะ full combo แล้วเชียวแต่ทีนี้เดี๋ยวผมขอลองดูหน่อยว่าถ้าเกิดเป็นโหมด Night เนี่ยมันมีเพลงอะไรมันก็จะมีเพลงของคุณพ่อ Daddy Dearest แล้วก็เจ้าสปุกกี้นะฮะเจ้าพี่น้องสปุกกี้แล้วก็ Pico นะครับแล้วมีคุณแม่มัมมี่ด้วยมีเซนไปแล้วก็เจ้าปีศาจเซนไปนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นอีกเพลงหนึ่งให้ดูในโหมด Night ละกัน หรือโหมด Erect ดีเมื่อกี้เราเล่น Night ไปแล้วอ่ะรอบนี้เราจะเล่นคุณแม่ในโหมด Erect ละกันลองดูนะว่ามันเป็นยังไง
3, 2, 1, go!
รีมิกใหม่รีมิกใหม่ นี่ จัดไป เฮ้ยลืมไปกดเล่นไม่ได้พลาดเลย นี่ ไอตัวลูกสมุนด้านหลังก็ยังเต้นกันฮ่าๆเหมือนเดิม โอ้ยาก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 เดี๋ยวนะสมาธิดีๆกัน โอเค เพลงเพราะเพลงเพราะ คุณแม่สุดแสนเซ็กซี่คนเดิม ตัวอะไรวิ่งผ่านเร็วๆ เป็นตัวขี่มอไซค์เหมือนเดิมหรือเปล่า ไวมาก นี่ จัดมา ทันอยู่ เฮ้ยสนุกอ่ะ เอ้ยสนุกดีนะ เอาอ่ะ ใช้ได้เลยไหนขอดูสกอร์หน่อย ก็ จะมีของคุณแม่หนึ่งเพลงนะฮะ ที่ผมเล่นให้ดูในโหมด Erect นะครับผม ก็อารมณ์แบบเหมือนเนี่ยเขาเขียนอยู่ by โคตะทาคาฮาชิ featuring กับคาวาอิสไปร์นะฮะ รู้แล้วแสดงว่ามันเป็นรีมิกใหม่ๆในโหมด Erect กับโหมด Night นะครับผมเอางี้เพื่อให้คลิปมันยาวนานกันเกินไปก็คลิปนี้ผมจะเน้นในตัวส่วนของ Weekend อย่างที่ได้เล่นกันไปแล้วแล้วก็เล่น Night ให้ดูเพลงหนึ่งกับเพลง Erect เพลงหนึ่งถ้าเกิดทุกคนอยากจะให้ผมทำคลิปแบบ Friday Night Funkin' รวมเพลง Erect มาทั้งหมด ในหน้านี้ก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันแล้วก็อีกคลิปหนึ่งจะเป็นรวมเพลงในโหมด Night ทั้งหมดนะฮะเผื่อแบบอยากจะให้เล่นให้ดูแล้วก็ไว้ฟังสนุกๆนะครับเพราะผมรู้สึกว่าเอ้ยเพลงเขาเพราะดีนะหรืออย่างที่บอกถ้าเกิดอยากไปเล่นเองก็สามารถไปลองกดเล่นกันดูได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวต่อจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดู ฉากพลาดฉากตายของเจ้า Pico กันก่อนละกันมาถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันครับผมไป เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะฮะ Pico พลาดจะเป็นอย่างนี้แล้วไหนตอนตายเฮ้อ ผมบอกแล้วมันโดนเฉือนไอ้จ้อนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย <laughs> อาจจะไม่ใช่เฉือนไอ้จ้อนน่าจะโดนเนเน่ลงโทษนะฮะตายซะแกเจ้า Pico ชอบแบบไม่ได้ฆ่า boyfriend สักทีเอะอะก็แรปกับมันเดี๋ยวเราลองกด retry กันดูนะฮะ retry ลองเล่นใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมมันจะมีเพลงสุดท้ายที่ต่อยกันเรามาดูกัน นี่พลาดก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะพลาดโดนต่อยยับยับแล้วก็โดนต่อยจนตาย ก็จะจุดจบของ Pico จบลงตรงนี้นะครับผมโดนต่อยจนกากเลือดตาย <laughs> กด enter เป็นอย่างนี้ โดยรวมผมมองว่าเขาใส่รายละเอียดได้ดีมากๆนะเฮ้ยชอบมากเลย ก็ถือว่าทำได้เจ๋งมากๆนะครับสำหรับ Weekend นี้นะฮะให้10เต็ม10กันเช่นเคยแล้วก็อย่างที่รู้เกม Friday Night Funkin' เนี่ยมีเหล่าผู้จัดทำหรือผู้พัฒนาเกมนี้เยอะมาก mod หลายๆ mod ในปัจจุบันเนี้ยถึงแม้จะออกมาน้อยลงก็ตามแต่แต่ละ mod ที่ยังเหลืออยู่ในตอนนี้ก็เหลือแต่ mod ที่อลังการงานสร้างทั้งนั้นเลยนะแล้วก็ตั้งใจทำกันมากๆด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากเห็นผมเล่น mod ไหนพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะหรือว่าอยากให้ทำคลิปเกมอะไรพิมพ์คอมเมนต์มาโลด สุดท้ายนี้ก่อนจากลาถ้าชอบเกม Friday Night Funkin' อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON หรือพี่อัลมอนด์ลาไปก่อนทุกคนดูแลสุขภาพด้วยแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย วู้